podcasts นักลงทุน
คือเขาน่าจะหมายความว่าเขาเป็นนักศึกษาอยู่อยากปั้นพอร์ตนะครับควรเล่นแบบไหนมีเวลาว่างเยอะมากนะครับคือสามารถซื้อขาย Day Trade ได้ทั้งวันเขาบอกตลอดเวลาแนะนำหน่อยครับอายุ17ปีมีเงินเก็บ300,000ครับจะได้วางแผน ว่าจะต่อป.ตรีหรือออกมาเทรดเลย อ๋อน่าจะเป็นเด็กมัธยม
พี่แนะนำเลยนะครับน้อง เรียนปริญญาตรีให้จบ อย่างน้อยเนี่ย เราจะไม่กดดันครับ
อืม
พี่ไม่ได้แนะนำว่า ลุยลุยลุยเพราะว่าเราต้องคิดถึงมิติของชีวิต ให้มันกว้างๆคือจริงอยู่บางทีเราเรียนปริญญาตรีไปอ่ะเราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอกแต่น้องจะได้สังคมครับน้องจะได้หลักคิดน้องจะได้เข้าร่วมกิจกรรม ชีวิตในมหาลัยสนุกมากนะ
จริง
คือผมมองว่าพี่มองว่ามันมีกิจกรรมมันมีการเรียนได้เจอเพื่อน บางทีได้เจอแฟนด้วยนะครับมันมีสิ่งดีๆอีกมากมายรออยู่ในชีวิตมหาลัย
อืม
อย่าเพิ่งไป รีบ มาเป็น full time เลย เพราะว่ากว่าพี่จะเริ่มอ่ะพี่เริ่มตอนอายุ25พี่ไม่ได้เริ่มเร็วนะ การตื่นตัวเป็นเรื่องที่ดีครับแต่พี่คิดว่าภารกิจหลักอ่ะ เราอย่างน้อยเรา คือไม่ได้บอกว่าต้องเรียนให้จบตามบรรทัดฐานของสังคมหรอก แต่ชีวิตมหาลัยมันให้อะไรกับเรามากๆจริงๆแล้วมันจะเสียดายถ้าเราไม่ได้ผ่านช่วงนั้นไป
จริง จริงสนุกกว่ามัธยมอีกนะ
โอ้ยสนุกกว่าล้านเท่า
มัน มันครบเครื่องเลย
ชีวิตมหาลัยคือชีวิตที่สนุกที่สุดในชีวิตแล้วจริงๆ
จริง
ไม่มีอะไรสู้ชีวิตมหาลัยได้แล้วพอมาทำงานมีแต่ความรับผิดชอบไม่สนุกเลย
จริง นะครับจริงๆถ้าผมแนะนำนะก็ศึกษาอ่านหนังสือหาความรู้ดูแนวทางที่เราชอบไปพลางๆแล้วก็เรียนมหาลัยไปด้วยครับอย่าเพิ่งหักดิบแบบจะออกมาเทรดเลย100%อะไรเงี้ยไม่ดีนะครับ
ใช่ เทรดอะปีนี้น้องเพิ่งอายุ17เนาะ
โอ้เด็กมาก
น้องเทรดได้ถึงอายุ80อะแต่มหาลัยอะน้องเข้าได้แค่ช่วงนี้นะไปเข้ามหาลัยเถอะสนุกกว่าเยอะ
จริง จริง จริงครับ เริ่มเร็วนะ17ผมเริ่ม21 20 21เขาเริ่ม17 โอ้โห
พี่เริ่ม 25โอ้ โคตรเต่าเลยอะ
จริงๆพี่ เด็กรุ่นใหม่อ่ะคือยิ่งใหม่ยิ่งเข้าตลาดเร็วนะ เร็วลงเรื่อยๆอ่ะแบบ
อืม
ถูกไหมของพี่25จะถือว่าเร็วแล้วนะแบบรุ่นพี่อะไรเงี้ยแต่แบบผมก็21นี่เขา17แล้วอ่ะโอ้โห
อืมเด็กสมัยนี้นี่แบบเขารับความก้าวหน้าสูงมากเลยนะ
จริง
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์
เงินบาทฟื้นตัวกลับมาบางส่วนหลังแตะระดับอ่อนค่าสุดในรอบกว่า 4 ปี ที่ 33.97 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่หุ้นไทยร่วงลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ เงินบาทแตะระดับอ่อนค่าสุดในรอบกว่า 4 ปีที่ 33.97 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่สามารถฟื้นตัวกลับมาบางส่วนช่วงท้ายสัปดาห์ โดยเงินบาทอ่อนค่าลงท่ามกลางแรงซื้อเงินดอลลาร์ในช่วงสิ้นไตรมาส ประกอบกับมีแรงกดดันจากสัญญาณขายสุทธิพันธบัตรไทยของนักลงทุนต่างชาติ ขณะที่เงินดอลลาร์เพิ่มช่วงบวกได้ต่อตามกระแสคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการถอยออกจากมาตรการผ่อนคลายของเฟดในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า อย่างไรก็ดีเงินบาทฟื้นตัวกลับมาแข็งค่าขึ้นได้ช่วงปลายสัปดาห์ หลังเงินดอลลาร์มีปัจจัยลบจากข้อมูลจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่เพิ่มมากกว่าที่คาด ประกอบกับตลาดยังติดตามปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐอย่างใกล้ชิด สำหรับสัปดาห์ถัดไปธนาคารกสิกรไทยมองกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทอยู่ที่ 33.20 ถึง 34 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ ปัญหาเพดานหนี้สหรัฐ สถานการณ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของจีน เม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติในตลาดเงินของไทย และสถานการณ์โควิด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และเครื่องชี้ตลาดแรงงานอื่นๆ อาทิ อัตราการว่างงาน ตัวเลขค่าจ้าง ข้อมูลการจ้างงานภาคเอกชน ดัชนี PMI ISM ภาคบริการเดือนกันยายน ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนสิงหาคม และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ นอกจากนี้ตลาดยังรอติดตามดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนกันยายนของจีน ยูโรโซนและอังกฤษด้วยเช่นกัน หุ้นไทยร่วงลงแรงจากสัปดาห์ก่อน แต่ยังไม่หลุดแนว 1,600 จุด โดยดัชนีเซ็ตปิดที่ระดับ 1,605.17 จุด ลดลง 1.59% จากสัปดาห์ก่อน ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 98,836.76 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.77% จากสัปดาห์ก่อน ส่วนดัชนี MAI ลดลง 2.19% เมื่อปิดที่ 543.41 จุด หุ้นไทยร่วงลงแรงเกือบตลอดสัปดาห์ ท่ามกลางความกังวลต่อสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ประกอบกับมีแรงขายของกลุ่มนักลงทุนสถาบัน ซึ่งอาจเกิดการทำ Windows Dressing ก่อนปิดไตรมาส 3 ปี 64 นอกจากนี้ความกังวลต่อสถานการณ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์จีน ความเสี่ยงเงินเฟ้อ และปัญหาเพดานหนี้ของสหรัฐ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นภูมิภาค รวมถึงหุ้นไทยในช่วงปลายสัปดาห์ด้วยเช่นกัน สำหรับสัปดาห์ถัดไปบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมองว่า ดัชนีหุ้นไทยมีแนวรับอยู่ที่ 1,590 และ 1,580 จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 1,610 และ 1,620 จุดตามลำดับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามได้แก่ สถานการณ์โควิดทั้งในและต่างประเทศ สถานการณ์น้ำท่วมในประเทศ การประชุม OPEC Plus ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ ทิศทางเงินลงทุนจากต่างประเทศ ตลอดจนสถานการณ์ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์จีน ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญได้แก่ ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงาน และดัชนี PMI เดือนกันยายน ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศอื่นๆได้แก่ ข้อมูลดัชนี PMI เดือนกันยายนของยูโรโซน ญี่ปุ่นและจีน ตลอดจนดัชนีราคาผู้ผลิตและยอดค้าปลีกเดือนสิงหาคมของยูโรโซน
สรุปข่าวหุ้นประจำสัปดาห์